กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวยอดการโอนและยอดคงเหลือสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา 5000 บาทกันนะครับ ในวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม กระทรวงการคลังได้ทำการโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เป็นจำนวนถึง 1 ล้านคน โดยเริ่มโอนตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 5 โมงเย็น ซึ่งมียอดสะสมเมื่อรวมการโอนถึงวันที่ 5 แล้วจะมีถึง 11 ล้านคน เหลืออีก 5 ล้านสิทธิ์ ซึ่งจะอยู่ในสถานะขอข้อมูลเพิ่มเติมและกลุ่มนะครับผู้ขอทบทวนสิทธิ์และอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเป็นต้นนะครับ ในวันนี้สถานะที่จะได้รับการโอนเงินนะครับจะเป็น 2 กลุ่มหลักนะครับ 1. สถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุง ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ สถานะนี้นะครับจะเปลี่ยนจากสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ 2. สถานะท่านได้สิทธิ์ ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ 3. สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านแก้ไข สถานะรองต่างๆนะครับ เช่น สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสถานะขอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วท่านนะครับทำเรื่องส่งข้อมูลเรียบร้อย สถานะจะเปลี่ยนเป็นสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ เป็นต้นนะครับ และสถานะนี้นะครับจะได้รับเงินเช่นกันในวันนี้นะครับ ตามลำดับการโอนนะครับ อย่างไรก็ดีท่านใดที่ได้แก้ไขส่งข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับ หรือขอทบทวนสิทธิ์แล้วสถานะเนี่ยยังไม่เปลี่ยน ท่านอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เพราะยังมีรอบโอนในสัปดาห์นี้อีกถึง 2 วันนะครับ ดังนั้นหมายความว่าสถานะท่านอาจเปลี่ยนนะครับในคืนนี้แต่ได้รับเงินในวันที่ 7 และ 8 ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เพราะเหลือสิทธิ์เนี่ยที่จะได้รับอยู่อีกถึง 5 ล้านคนนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ได้รับเงินในวันนี้กลับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ของแอด ถ้าได้รับเงินวันนี้จะมาบอกนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ขอให้ได้รับเงินกันทุกคนนะครับ เชนขอตัวลาไปก่อนนะครับ คืนนี้สวัสดีครับ